ย้อนกลับไปเกือบหนึ่งศตวรรษ ในยุคที่ถนนหนทางยังเต็มไปด้วยฝุ่นดิน พระธุดงค์สายป่าต้องเดินเท้าไปตามหมู่บ้านและป่ารกร้าง เพื่อแผ่แสงแห่งธรรมให้ผู้คนได้เห็นทางสว่าง ในยุคนั้นเอง มีพระมหาเถระผู้หนึ่ง คือ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ท่านมองเห็นว่าดินแดนอีสานตอนล่าง นครราชสีมา ยังไม่มีวัดป่ากรรมฐานเลยแม้แต่แห่งเดียว
จึงเกิดดำริขึ้น ถ้ามีสถานที่ปฏิบัติธรรมขึ้นสักวัด เพื่อให้พระกรรมฐานได้รวมตัวเผยแผ่ธรรม จะเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงต่อพุทธศาสนาในภาคอีสาน
คำดำรินั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวัดป่าสาลวัน และยังเป็นเหตุให้หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้ติดตามครูบาอาจารย์ของท่าน หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เดินทางจากขอนแก่นมายังนครราชสีมา เพื่อร่วมสร้างวัดป่าขึ้นจากผืนดินว่างเปล่า
เรื่องราวการเดินทางครั้งนั้น เต็มไปด้วยแรงศรัทธา ความเพียร และความอ่อนน้อมของศิษย์ต่อครู จนกลายเป็นอีกหน้าสำคัญในประวัติของพระอริยเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค
ข่าวดำรินั้นไปถึงหูหลวงชานิคม ทองจันทสร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในสมัยนั้น ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้า ท่านจึงถวายที่ดินให้สร้างวัดป่ากรรมฐานขึ้นกลางเมืองโคราช สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จึงมีหนังสือไปถึง หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายกรรมฐานแห่งจังหวัดขอนแก่น ให้พาคณะพระธุดงค์เดินทางมาสร้างวัดใหม่ที่นครราชสีมา
วันหนึ่ง ขบวนพระกรรมฐาน10 กว่ารูป นั่งรถไฟจากขอนแก่นมายังโคราช ในคณะนั้นมีหลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล และพระหนุ่มผู้เป็นอุปถากใกล้ชิด ชื่อหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ภาพพระธุดงค์นั่งเงียบๆในขบวนรถไฟเก่า มีเพียงเสียงล้อเหล็กกระทบราง เหมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นงานธรรมอันยิ่งใหญ่
เมื่อคณะหลวงปู่สิงห์เดินทางถึงนครราชสีมา หลวงชาญนิคมได้จัดสถานที่พักให้ในสวนส่วนตัว และไม่นานสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ก็เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยพระองค์เอง เพื่อรับมอบที่ดินสร้างวัด วันนั้นท่ามกลางความสงบเรียบง่ายของสวนร่มรื่น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์มอบหมายให้หลวงปู่สิงห์เป็นประธานสงฆ์ในพิธีรับมอบที่ดิน พร้อมตั้งชื่อวัดแห่งใหม่นั้นว่า วัดป่าสาลวัน
ชื่อที่มีความหมายงดงาม สาลวัน หมายถึง ป่าไม้สาละ อันเป็นไม้มงคลที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติและปรินิพพานใต้ร่มเงา หลังจากนั้นไม่นาน หลวงปู่สิงห์ได้รับข่าวจากสมเด็จมหาวีระวงศ์ว่า ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท กำลังอาพาธหนัก หลวงปู่สิงห์จึงชวนหลวงปู่มหาปิ่น พร้อมพระอุปถากทั้งสอง คือหลวงปู่ชอบ และหลวงปู่ฝั้น อาจาโร เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเยี่ยมอาการของท่านเจ้าคุณอุบาลี
เมื่อถึงวัดบรมนิวาส หลวงปู่ชอบได้พบพระมหารูปหนึ่งจากเมืองเลย คือพระมหาศรีจันทร์ วัณณาโภ ทั้งสองได้ร่วมกันอุปถากดูแลท่านเจ้าคุณอุบาลีอย่างใกล้ชิด ความใกล้ชิดนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพในธรรม ระหว่างหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ศรีจันทร์ ที่จะสืบทอดเส้นทางกรรมฐานร่วมกันในภายหลัง แต่แล้วไม่นานท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ละขันในวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2475 หลวงปู่สิงห์และหลวงปู่ชอบอยู่ร่วมงานถึงครบ 7 วัน ก่อนเดินทางกลับนครราชสีมา
ในปีนั้น พรรษาที่ 8 ของหลวงปู่ชอบ ท่านจำพรรษากับหลวงปู่สิงห์ที่วัดป่าสาลวัน เป็นช่วงเวลาที่ท่านได้ฝึกตนอย่างเข้มข้นทั้งด้านสมาธิและการอุปถากครูบาอาจารย์
หลังออกพรรษาไม่นาน หลวงชานิยมเขตก็ถวายที่ดินอีกผืนหนึ่ง เพื่อให้หลวงปู่มหาปิ่นไปสร้างวัดป่าแห่งใหม่ที่บ้านหัวทะเล หลวงปู่มหาปิ่นจึงชวนหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่อ่อน หลวงปู่กงมา และหลวงปู่ชามาไปช่วยกันสร้างวัดด้วยแรงศรัทธา เมื่อสร้างเสร็จ หลวงปู่สิงห์ตั้งชื่อว่า วัดป่าศรัทธารวม เพื่อระลึกถึงน้ำใจของทุกคนที่รวมกันด้วยพลังแห่งศรัทธา ปีถัดมาพุทธศักราช 2476 หลวงปู่ชอบจำพรรษาที่วัดป่าศรัทธารวม ถือเป็นพรรษาที่ 9 ในเส้นทางธรรมของท่าน
เรื่องราวในตอนนี้ แม้จะเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในการสร้างวัด แต่กลับสะท้อนให้เห็นหัวใจของผู้เดินทางสายธรรม ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ความอ่อนน้อม และความเพียรไม่รู้เหน็ดเหนื่อย
ศรัทธาคือรากฐานของการกระทำที่งดงาม ศรัทธาในที่นี้คือความเชื่อที่มีพลัง พอจะทำให้คนลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่คิดหรือพูด จากเรื่อง Wat Pa Salawan กับวัดป่าศรัทธารวม เกิดขึ้นเพราะคนมีศรัทธาจริง ผู้ว่าถวายที่ดิน พระอาจารย์ยอมย้ายเดินทาง สอน ไอเดียดีๆ จะเป็นแค่ไอเดีย ถ้าขาดศรัทธาที่ยืนยันด้วยการลงมือ
อ่อนน้อม เท่ากับการฝึกลดอัตตาเพื่อเรียนรู้ ความหมายสั้นๆ คือ การรับบท ผู้รับใช้หรือผู้เรียน โดยไม่อายทำให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ได้มากกว่า จากเรื่อง Luang Pu Chob ทำหน้าที่อุปถากอย่างตั้งใจ เรียนรู้จากการรับใช้
เราเรียนรู้เร็วขึ้น เพราะลดเรื่องปกป้องอัตตา ได้เห็นงานด้านลึกที่คนมองข้าม ลองฝึกจริงเช่น สัปดาห์นี้ทำงานช่วยเหลือคนอื่นหนึ่งครั้ง โดยไม่ขอเครดิต ฝึกฟังคนอื่น1 ชั่วโมง โดยพูดน้อยกว่าฟัง ร่วมแรงรวมใจทำสิ่งใหญ่ได้ ความหมายสั้นๆ งานใหญ่เกิดได้จากการรวมคนเล็กๆ ให้ทำงานตรงกัน จากเรื่องการก่อสร้างวัดเกิดจากพระ ผู้ว่าและชาวบ้านร่วมมือ ขั้นตอนทำโปรเจกต์เล็ก 4 ขั้นตอน ระบุเป้าหมายชัด หา 2-4 คนที่มีใจเดียวกัน แบ่งบทบาทง่ายๆ เงิน ทำงานสื่อ เริ่มทำแบบทดลองแล้วพัฒนา ตัวอย่างอยากทำมุมอ่านหนังสือชุมชน เริ่มจากมุมเล็กๆ ในวัดหรือห้องสมุดหนึ่งมุมก่อน
มิตรภาพในธรรม เท่ากับเครือข่ายที่ช่วยพาเราเดินต่อ ความหมายสั้นๆ เพื่อนที่เดินตามทางเดียวกัน ช่วยเตือน ชวนปฏิบัติ และให้กำลังใจ จากเรื่อง มิตรภาพระหว่าง Luang Pu Chob กับหลวงปู่ศรีจันทร์ เริ่มจากการดูแลครูบาอาจารย์ร่วมกัน วิธีสร้าง เข้าร่วมกลุ่มปฏิบัติ หรือสภากลุ่มธรรมออนไลน์ หรือกลุ่มอ่านหนังสือสัปดาห์ละครั้ง นัดแลกเปลี่ยนประสบการณ์สั้นๆ 15-20 นาที สัปดาห์ละครั้ง
แบบสอบถามสั้นๆ สำหรับการสะท้อน วันนี้ฉันทำอะไรที่แสดงศรัทธาเชิงปฏิบัติแล้วหรือยัง วันนี้ฉันทำอะไรเพื่อฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันมีใครที่เป็นมิตรทางธรรมบ้าง จะติดต่อใครในสัปดาห์นี้ สิ่งเล็กๆ ที่จะทำต่อเนื่องสัปดาห์หน้า 3 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อควรระวัง ศรัทธาโดยไม่ไตร่ตรอง อย่าเชื่อโดยไม่ทดลอง ให้ศรัทธาพร้อมปฏิบัติจริง การยอมเป็นผู้รับใช้ที่ถูกเอาเปรียบ อ่อนน้อมแต่ต้องรู้ขอบเขตของตัวเอง ความเร่งรีบจะทำลายการเรียนรู้ อยากเห็นผลเร็ว อย่าทำจนเบื่อ ให้เป็นการเดินช้าแต่นิ่ง เรื่องการสร้างวัดจากตอนนี้คือ บทเรียนเชิงปฏิบัติศรัทธา บวกความอ่อนน้อม บวกการร่วมมือ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เริ่มจากสิ่งเล็กในชีวิตประจำวัน เช่น การช่วยเหลือ การฟัง การนั่งสมาธิ 5-10 นาที เพื่อให้ศรัทธาเป็นพลังที่ยั่งยืน